ทุกครั้งที่มีการจัดงานเทศกาลประเพณีนะครับไม่เพียงจะสร้างสีสันและก็บรรยากาศให้เมืองได้คึกคักแต่ว่ายังนำมาซึ่งรายได้ให้กับชาวบ้านที่มีอาชีพทำโคมทำกระทงและก็พ่อค้าแม่ค้าบริเวณนี้ครับแต่ทว่าการจัดงานประเพณีแบบนี้นะครับก็นำมาซึ่งการรวมตัวกันของคนจำนวนมากเสี่ยงที่จะเกิดการแพร่ระบาดนะครับแต่ว่าทุกฝ่ายก็เห็นร่วมกันนะครับว่าทุกคนต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับโรคระบาดให้ได้และต้องกลับมาใช้ชีวิตตามปกติครับ เป็นเวลา 2 ปีแล้วนะครับที่งานผางประทีปรักษาเมืองถูกจัดขึ้นโดยปรับเปลี่ยนให้เข้ากับสถานการณ์การระบาดของโควิด-19 เพราะประเพณีและวัฒนธรรมดั้งเดิมก็ยังคงต้องสืบทอดรักษาต่อไปครับ เครือข่ายชุมชนเมืองฮักเชียงใหม่บอกกับเรานะครับว่าหากก่อนหน้านี้มีการระดมฉีดวัคซีนในจำนวนที่มากพอสถานการณ์ระบาดอาจไม่รุนแรงมากนักแต่ก็เป็นเรื่องที่ดีที่เวลานี้กำลังเร่งระดมฉีดวัคซีนกันซึ่งก็ทำควบคู่ไปกับการจัดงานประเพณีผางประทีปรักษาเมืองซึ่งแม้ขนาดจะลดลงมานะครับแต่ก็ยังคงสร้างบรรยากาศให้เมืองกลับมามีชีวิตกลบความหดหู่แล้วก็เงียบเหงาลงได้บ้างพร้อมกับหล่อเลี้ยงสลาหรือว่าช่างทำโคมผางประทีปให้ยังหาเลี้ยงชีพต่อไปได้ครับ
ที่เฮามองว่า จารีตประเพณีเฮา ก็ควรจะอยู่ คนที่ทำโคมสลาอย่างทั้งหลายเนี่ยก็ควรจะมีรายได้ที่จะหล่อเลี้ยงชีพแม้กระทั่งตอนที่โควิดเนี่ยเฮาเลยมองว่าปีนี้เนี่ยวิธีของเฮาก็คือเฮาตั้งซุ้มโคมเร็วขึ้นเจ้า วันที่1 พฤศจิกาเฮาเริ่มตั้งซุ้มโคมแล้วก็อย่างน้อยๆคนขายโคมเนี่ยเขาก็จะได้รายได้จากตรงนี้นะเจ้า คนขายโคมกาคนขายผางประทีปเนี่ยเจ้าเฮามองว่าอันนี้มันหนุนเรื่องเศรษฐกิจฐานรากเนาะอย่างน้อยๆบ้านเมืองก็ยังงามอยู่ประเพณีเฮาก็ยังอยู่แล้วก็คนของเฮาก็ยังพอมีรายได้เจ้า
การจุดผางประทีปก็เป็นประเพณีดั้งเดิมนะครับที่สืบทอดกันมาหลายร้อยปีของจังหวัดเชียงใหม่ตั้งแต่ยุคที่ยังเป็นเมืองหลวงของอาณาจักรล้านนาขณะที่คนยุคปัจจุบันเข้าใจผิดนะครับว่าการลอยโคมขึ้นไปบนฟ้านั้นเป็นประเพณีดั้งเดิมของที่นี่ซึ่งก็ทำให้เกิดปัญหาโคมลอยตกลงมาทำให้เกิดไฟไหม้เครือข่ายชุมชนเมืองฮักเชียงใหม่จึงรื้อฟื้นและให้ความรู้ว่าการจุดผางประทีปนั้นเป็นพุทธบูชาที่คนเมืองมักทำกันในช่วงเทศกาลยี่เป็งซึ่งตรงกับเทศกาลลอยกระทงของภาคกลางครับ จากบรรยากาศงานยี่เป็งที่เราเห็นไปเมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับหันกลับไปดูที่บรรยากาศของโรงพยาบาลสนามของจังหวัดเชียงใหม่ทีมข่าวของเราได้เข้าไปสำรวจหลังจากที่มีการเพิ่มเตียง ICU เป็นครั้งแรกถึง50เตียงนะครับหัวหน้าพยาบาลหอผู้ป่วยหนักที่นั่นบอกกับเรานะครับว่ามากไปกว่าการเพิ่มศักยภาพของระบบสาธารณสุขก็คือการขอร้องให้พี่น้องประชาชนช่วยมี มาตรการส่วนบุคคลป้องกันตัวเองไม่ประมาทซึ่งจะทำให้การเปิดเมืองเดินหน้าไปอย่างปลอดภัยติดตามจากรายงานครับ เครื่องช่วยหายใจของโรงพยาบาลสนามบุษราคัมจำนวนนับ 10 เครื่อง ที่เคยถูกใช้รักษาผู้ป่วยโควิด-19 ในกรุงเทพ ถูกขนย้ายมาที่จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อรองรับการเปิดเตียง ICU สนามเพิ่ม 50 เตียง หลังจากผู้ติดเชื้อรายใหม่ ยังคงเฉลี่ยอยู่ที่วันละ 300 คน และแพทย์มีข้อสังเกตว่าการระบาดรอบนี้มีอัตราผู้ป่วยหนักมากกว่าทุกรอบที่ผ่านมา นอกจากเครื่องมือที่ระดมมาแล้ว บุคลากรสังกัดกรมการแพทย์ก็ถูกส่งมาตามคำร้องขอจากทั้งโรงพยาบาลศูนย์มะเร็งชลบุรีและกรุงเทพ โรงพยาบาลเด็ก โรงพยาบาลวัดไร่ขิง สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันสัปดาห์ละ 10 คนมาช่วยงาน หัวหน้าพยาบาลหอผู้ป่วย ICU โรงพยาบาลสนามจังหวัดเชียงใหม่บอกว่า ความร่วมมือของประชาชนที่จะป้องกันตัวเอง เพื่อลดจำนวนผู้ติดเชื้อ เป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่บุคลากรทางการแพทย์ต้องการร้องขอมากไปกว่าการเพิ่มศักยภาพของระบบสาธารณสุข
ก็อยากให้เขาดูแลเหมือนกับที่ มีนโยบายอะไรออกมา DMHT อย่างเงี้ยอยากให้เขาทำแบบจริงจังอะค่ะ เพราะไม่งั้นน่ะ มันก็จะไม่สามารถหยุดยั้งได้ เพราะว่ามันจะเป็นการตอนนี้มันจะเป็นการติดในครอบครัว เนาะจาก คนในครอบครัวกันเองอะเอ็นดูเขาอะเวลาเข้ามานะมาทั้งครอบครัวทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกอะไรเงี้ยมาอยู่เงี้ย
แม้จำนวนผู้ติดเชื้อของจังหวัดเชียงใหม่ได้ไปถึงจุดสูงสุดแล้วตั้งแต่วันที่ 9 พฤศจิกายนที่ผ่านมา แต่ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์สุขภาพ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่วิเคราะห์ว่าสถานการณ์ติดเชื้อในเชียงใหม่จะเข้าสู่ขาลงอย่างช้าๆ เนื่องจากมีทั้งมาตรการเชิงรุก การระดมฉีดวัคซีน และการเดินหน้าเปิดเมืองไปพร้อมกัน
เราก็คิดว่ามันควรจะลงเร็วกว่านั้น แต่ว่าเนื่องจากมันมีปัจจัยหลายหลายปัจจัย
ครับ
เช่น มีการเปิดประเทศ
อืม
มีการ ฉีดวัคซีนช้าเกินไป
อืม
มันก็จะมีหลายปัจจัยเนาะ จะทำให้ขาลงมันอาจจะไม่ตรงไปตรงมาทีเดียว
ครับ
นั้นถ้าดูจากของเชียงใหม่เนี่ย ซึ่งตอนนี้แนวโน้มขาลงมันค่อนข้างจะชัดเจนอยู่นะ
อืม
ถ้ามันลงไปเรื่อยๆในขณะนี้เนี่ย ผมคิดว่าที่ประมาณสัก1 เดือนหลังจากนี้ ซึ่งก็จะเป็นประมาณสักกลางเดือนธันวา
ครับ
ก็น่าจะลงไปอยู่ที่ระดับประมาณ 100 ถึง
ร้อย
150 รายต่อวันได้
แม้ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่จะตั้งเป้าล้อมกรอบและลดจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด-19 ให้จบภายในวันที่ 1 ธันวาคม แต่ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์สุขภาพ คาดว่าเราอาจยังได้เห็นผู้ติดเชื้อรายใหม่วันละ 150 คน ซึ่งอยู่ในจุดที่ระบบสาธารณสุขจะรับได้ช่วงกลางเดือนธันวาคมนี้ เชียงใหม่ที่นี่ในวันนี้นะครับเราได้เห็น2มุมที่เดินหน้าไปพร้อมกัน มุมแรกก็คือการจัดเทศกาลงานยี่เป็งต่างๆ ที่มีการรวมตัวของผู้คนก็เดินหน้าต่อไป อีกมุมหนึ่งเห็นภาพในโรงพยาบาลสนามก็เห็นว่ามีการเพิ่มเพื่อรองรับ ผู้ติดเชื้อรายใหม่ ซึ่งก็ยังมีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็แม้จะมีการคาดการณ์ว่าจะมี ขึ้นถึงจุดสูงสุดไปแล้วกำลังที่จะอยู่ในช่วงขาลง แต่ก็จะเป็นขาลงอย่างช้าๆนะครับ นี่คือสิ่งที่เราเห็น2มุมมอง2มิติที่เดินไปคู่กันในขณะเดียวกันเศรษฐกิจต่างๆ โดยเฉพาะเศรษฐกิจฐานรากของจังหวัดเชียงใหม่ก็ยังรอการฟื้นฟูของผู้คนอย่างต่อเนื่องครับ และนี่ก็คือบรรยากาศงานยี่เป็งที่มีขึ้นในเวลานี้เห็นการปรับตัวของคนที่นี่เป็นอย่างมากครับ คุณบุษรินครับ
ขอบคุณคุณวชิรวิทย์นะคะ